ถ้าเราไม่รู้จักสินค้าตัวเอง เราไม่รู้จักต้นทุนของบุคลากรเราเองว่าความสามารถขีดความสามารถของแต่ละคนไปได้แค่ไหน
ครับ
เราอย่าเพิ่งออกไปสู้รบ
อ๋อเลย
สู้ไปก็แพ้
นี่คือผู้ประกอบการอีกคนหนึ่งที่ก็เป็นเจนสองและพร้อมที่จะต่อยอดธุรกิจของคุณพ่อ สี่สิบ ปีสำหรับการเอาพลาสติกมาทำเป็นเก้าอี้ที่คนรู้จักจนถึงทุกวันนี้นะครับ คุณแสงชัยจิตบุญทวีสุขครับ หรือว่าประธานเจ้าที่บริหารหรือ ซี อี โอ ของบริษัทสหชัยโปรโมชั่นจำกัดอยู่กับผมใน BTimes แล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พลาสติกอยู่คู่กับโลกใบนี้มานานมากนะครับ เราย้อนกลับมาก่อนว่าบริษัทตรงนี้เกิดขึ้นในยุคของคุณพ่อคุณแม่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตั้งแต่สมัยคุณพ่อครับพลาสติกก็ยังเป็นพวกโพลิเมอร์ธรรมดานะครับโดยทางเรามีประสบการณ์มามากกว่า
อ่าฮะ อืม
สี่สิบ ปี ตั้งแต่ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด
อ่า
นะครับ
ฮะ
ทางเราก็เริ่มจากผลิตสินค้าโดยมีแบรนด์ก็คือสหชัย
ครับ
เป็นแบรนด์เก้าอี้พลาสติก
อืม
เครื่องใช้ในครัวเรือนที่ทำจากพลาสติก
อื
นะครับสองก็คือแบรนด์
ม
POPLOCK
POPLOCK
POPLOCK ก็คือเป็นพวกกล่องถนอมอาหาร
อ๋อ ฮะ
มีสาร บี พี เอ ฟรี สารปราศจากก่อมะเร็งนะครับแล้วก็มาพัฒนาขึ้นมาอีกอันหนึ่งคือแบรนด์น้องใหม่
อืมฮึ ครับ
คือแบรนด์ Bioplustiq หลังจากช่วงวิกฤตโควิดนะครับ
โอ
เราก็มีแบรนด์รักโลกพลาสติกรักโลกนี้ขึ้นมาครับผม
้ อ๋อ ครับฮะช่วง สี่สิบ ปีที่ทำมาเนี่ยฮะมีทั้งโอกาสและอุปสรรคแบบไหนยังไงกันบ้างครับอืม
ครับ โอ้แน่นอนครับ การตลาด
อืม
สมัยก่อนยังไม่แข่งขันกันดุขนาดนี้
อ่าฮะ
สมัยก่อนเนี่ยครับ อย่างพวก สินค้าพลาสติกครับ
ครับ
ถือว่าเป็น mass product ดีกว่า ทุกบ้านแทบต้องมี
อ่าฮะ ใช่อืม
มันถึงไม่มีแบรนด์ loyalty สมัยก่อนอย่างถ้าคุณบัญชาอยากได้เก้าอี้พลาสติก
อ๋อ
อาจจะเดินเข้าไปที่ร้าน
อืม อ่าฮะ
แต่ไม่มีแบรนด์ในใจ
จริง
อาจจะดูที่ราคา อาจจะดูที่โปรโมชั่นที่ทาง
อ่าฮะ ครับ
Modern Trade จัดแล้วก็ซื้อ
อ่าฮะแล้วซื้อเลย
นี่คือสิ่งสิ่งที่เรามองมาตลอดว่า
ครับ
มันทำยังไงในการสร้างแบรนด์
อ๋อ
นะครับแบรนด์ loyalty นี้สำคัญในการสินค้าประเภทนี้ค่อนข้างยากในการสร้างแบรนด์
ครับ ครับอืมฮะแล้วทีนี้พอเราจะใส่แบรนด์เข้าไปในเก้าอี้พลาสติกเนี่ย
ครับ
คือมันเป็นไอเดียที่ที่เหลือเชื่อนะฮะ
ครับ
ว่าทำไมต้องมีแบรนด์กับมัน
เราเพิ่มคุณภาพ
อ๋อ
เพิ่มความแข็งแรง
ครับ
ก็นอกจากเก้าอี้เราก็จะมี เครื่องใช้ในครัวเรือน
ครับ
ทุกแทบทุกประเภทอะครับที่เกี่ยวกับพลาสติก ก็มีอีกหมวดหนึ่งก็คือจะเป็นพวก โอ อี เอ็ม เอส เค ยู มีเกินพันกว่า เอส เค ยู
พันกว่า เอส เคยูเลยฮะโอ้โหฮะ
นะครับ ครับ แต่อย่างที่บอกอย่างเก้าอี้พลาสติกก็ถือว่ามี
อืม
เอส เค ยู เยอะที่สุดในประเทศนะครับ
ณตอนนี้ใช่ไหมฮะอ่า
ถ้าถ้าถ้าเทียบถึงพวกเก้าอี้พลาสติกที่เอาไว้ใช้ใน
อืม
ครัวเรือนนะครับ
ครับฮะ
ครับผม
อะไรที่ทำให้คุณป๊อปคิดว่ามันต้องมีอะไรที่จุดแข่งขันได้และแตกต่างอืม
จุดแข่งขันเนี่ยมันมาจากหนึ่งคือราคา
ราคาเลยเหรอ
นี่ครับ
อ่า
พลาสติก
อ่า
ไม่มีคำว่าวันนี้ผมผลิตพลาสติกที่ราคาถูกที่สุด
จริงอ่ะ
เพราะวันนี้ถ้าเราคิดว่าเราถูกที่สุดพรุ่งนี้ก็จะมีอีกเจ้าที่ถูกกว่าเรา เพราะการไปเสนอขายสินค้าประเภทนี้ แน่นอนลูกค้าดูที่ราคาเป็นอันดับหนึ่ง
อะฮะ ครับอืม
นะครับ ส่วน buyer ที่มาคุยกับเรา เขาก็ต้องการราคาที่ต่ำแต่เราอ่ะเราจะมีต้นทุนทางการผลิตอยู่แล้ว
อะฮะ อืม ครับ
นะครับ ในการที่ เราลดไปได้ไม่มากกว่านี้
อา
นะครับ
อะฮะ
สิ่งสิ่งนี้คือทำให้เราอ่ะต้องมาดูประสิทธิภาพศักยภาพของเรา หลังจากเข้ามารับช่วงนะครับ
ครับ อืม
ก็คือมาดูเรื่องต้นทุนการผลิต
อ๋อ อะฮะ
นะครับทำยังไงให้มันลดคอร์สที่สุด ช่วงแรก ๆ เราก็ต้องมาปรับตัวก่อน
ครับอืม
กับคำว่าการเริ่มลดต้นทุนโดยการที่พัฒนาบุคลากรเราก่อน
อ๋อไปที่คนทำงานก่อนเลยนะอาครับ
ครับ in-house เนี่ยสำคัญ
ครับอืม
ถ้าเราไม่รู้จักสินค้าตัวเอง เราไม่รู้จักต้นทุนของบุคลากรเราเองว่าความสามารถขีดความสามารถของแต่ละคนไปได้แค่ไหน
ครับ
เราอย่าเพิ่งออกไปสู้รบ
อ๋อเหรอ
สู้ไปก็แพ้
แก้ไงครับ
เราต้องมองก่อนว่าคนถนัดอะไร เราต้องรู้จักศักยภาพของคนกัน บุคลากรของเราน่ะเขาทำอะไรเป็น
ครับ
อย่าลืมนะครับ ทุกอย่างต้องมีแผนกหมด ต่อให้เป็นธุรกิจที่คนคนเดียวทำแต่ก็ต้องมีแผนก
อ๋อ
ไม่ใช่คนเดียวทำได้ทุกอย่าง
อ๋อ
แต่บุคลากรของคนไทยโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อีเท่าที่เจอนะครับ
ครับ อือฮึ
ส่วนใหญ่จะพยายามยัด เขาทำได้แผนกนี้ทำแผนกนี้เอามารวมกัน
ยัดงาน อ๋อเหรอเออ
ใช่ ซึ่งบางอย่างศักยภาพเขายังไม่แสดงถึง ศักยภาพที่สูงที่สุด
ครับ
นะครับ คนนี้เด่นด้านการขาย
อะฮะ
ด้านการต่อรอง เอามาขาย
อะฮะ อ๋อ
คนนี้มีเทคนิคการเจรจาที่ดีมีความใจเย็น
ครับ
charming มีความละเอียด
อะฮะ
ก็เอามาอยู่หลังบ้าน อย่างเงี้ยครับ
ครับ
การพัฒนาบุคลากรก็คือเหมือนกับการส่งเขาไป เรียนรู้จากข้างนอก
ครับอือฮึ
สิ่งสำคัญเลยคือการไปออกบูธ
อ๋อการไปออกบูธ
หรือการไปเจอลูกค้าดีกว่า
อะฮะครับ
ครับการได้พบกับลูกค้าถือว่าเป็นคำตอบที่ดีที่สุด
อืม
ข้อมูลที่ดีที่สุดที่มันไม่สามารถหลอกกันได้
ครับ
ข้อมูลที่เขาจะบอกเลยว่า
อืม
ทำไมเขาซื้อสินค้าเรา
อา อ๋อถ้าย้อนกลับไปตอนสมัยตั้งแรกๆก็อาจจะไม่ได้ไปออกบูธไม่ได้จะไปออกอะไรแบบเป็นพิธีการอะไรมากมายเลยครับ
ใช่ครับเพราะว่ามันมีเรื่องค่าใช้จ่ายที่สูง
อ๋อ
อย่างที่รู้บูธไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศ
ครับ
ค่าใช้จ่ายที่สูง
ครับ
สอง เรื่องภาษา
อือฮึ
ของบุคลากรที่จะไป
อะฮะ
skill ต่างๆ เนื่องจากไปแต่ละที่คนก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันอา
ใช่
ครับครับ
อย่างติดต่อทางเอเชียก็จะเป็นพฤติกรรมหนึ่ง พฤติกรรมผู้บริโภคแบบหนึ่ง
ครับอืมไปยุโรป
ไปยุโรปก็แบบหนึ่ง
ไปอเมริกาเหนือก็อีกแบบหนึ่ง
โอ้โห คน คนละแบบเลยครับต้องต้องต้อง
คนละแบบกันเลยนะครับอะฮะ
ต้องรู้ก่อนว่าเขาเป็นคนยังไง
ครับ ครับอ๋อ
นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นแก้คนเสร็จแล้วแก้อะไรต่อครับอืม
แก้คนเสร็จแล้วต้องมาแก้ตัวเราเอง
เอาตัวเราเองเหรอ
แก้ mindset ของผู้บริหาร
โอ
คือการเรียนรู้เปิดรับอะไรใหม่ๆผู้
้ ครับมันยังไงฮะเออมันเกิดอะไรขึ้น
ผู้บริหารบางทีอย่างถ้ารุ่นก่อนอาจจะคิดว่ามันประสบความสำเร็จแล้ว
อืม
มันอาจจะเหมือนน้ำเต็มแก้ว
ครับ
แต่เติมค่อนข้างยาก
อ่าฮะ
ใช่ แต่เราก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนเลย
ครับ
หนึ่งเลยเราการที่เราจะเปลี่ยนอะไร เพราะเราเป็นเจนสอง
อ่าฮะ
เราต้องพัฒนาตัวเราเอง หาข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง
อืม
เอามา convince ให้เขาเกิดความมั่นใจ
อ๋อ อ่าฮะ
เพราะอย่าลืมพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปทุกยุคอะครับ
ใช่ครับ
เราจะบริหารแบบเดิม เราจะมาใช้กลยุทธ์การตลาดแบบเดิมก็ไม่ได้
อ่าฮะ
มันเปลี่ยนไปทุกวัน
อ๋อจริง
จริง หลังจากช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยสำคัญพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปเยอะ
อ๋อ ครับ อ่าฮะอืม
จากคนที่ไม่เคยจับ ไอ ที
อ่าฮะ
สั่งของออนไลน์
ครับ
เขาจะอยู่รอดได้ เขาต้องทำให้เป็น
ใช่ครับ
การเรียนรู้ก็คือสำคัญ คือการเปิดการรับรู้
อ่าฮะ
อย่างแต่ก่อนคิดว่าการ direct sale เนี่ยดี ได้ไปเจอลูกค้าแต่อย่าลืมต้นทุนของการที่อยู่ต้องเสียไปคืออะไร
ครับ
หักลบแล้วอยู่ได้
ครับ
margin เท่าไหร่
อ๋อ
ครับการค้าขายแบบก่อนเนี่ยมันจะเหมือนแบบต้นทุนบวกกำไรอะนะครับ
ต้นทุนบวกกำไร
แบบ basic basic
เออฮะ
เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่
เดี๋ยวครับเดี๋ยวนี้เป็นยังไงฮะ
เดี๋ยวนี้มันต้องใส่เหมือนแบบความตั้งใจอะ
เข้าไปด้วยอีก
ว่าว่าว่าผู้บริโภคอะครับเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากมัน
อ่าฮะ โอ้โห
นี่นี่นี่กำลังอ้างอิงมาถึงสินค้าแนวรักโลก
ที่เราทำอยู่ แล้วรักโลกด้วยนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นแก้คนทำงานแก้ตัวเราเองแล้วด้วย
ครับผม ครับ
ยังแก้อะไรต่ออีกไหมครับ
ก็น่าจะเป็นเรื่องเอ่อเทคโนโลยีที่เราต้องนำเข้ามา support
ในการผลิตหรือเปล่า
ใช่ครับทั้งการผลิตทั้งการ
อ่า
management
ครับ
ก็คือง่ายๆเป็นภาพรวมขององค์กรเลยครับเขาแต่เราก็จะค่อยๆไปนะครับทีละก้าว
อืมฮึ ครับ อืมฮึ
คือคุณพ่อก็จะเป็นแนวแบบค่อยๆก้าว
ค่อยๆก้าว
ใช่ครับ
ไม่คิดจะโตแบบก้าวกระโดดเลย
มันไม่ก้าวหน้าแต่ก็อย่าถอยหลังดีกว่า
อ๋อ
คือช่วงที่เราไม่ก้าวหน้าหรือไม่ถอยหลังก็คือเป็นช่วงที่เราพัฒนาตัวเอง
อ่าฮะ
ปรับปรุงตัวเอง
ครับ
นี่คือสิ่งที่สำคัญ
อืม
บางทีการก้าวไปข้างหน้าเร็ว โดยที่ไม่ได้พัฒนาตัวเอง ไม่ได้ทีมงานอยู่ยังไม่พร้อม
อ่าฮะ
ต่อให้อยู่มีลูกค้ามา
ฮะ
คุณก็จะเจอปัญหาผลิตไม่ทัน
ผลิตไม่ทันอ๋อ
ใช่ การผลิตไม่ทันเนี่ยถือว่าค่อนข้างเสี่ยง
อ่าฮะ
เพราะว่าหนึ่งคือความเชื่อมั่นของลูกค้าก็หายไปละ
ครับ จริงอืม
opportunity ที่คุณจะทำหายแต่ถ้าคุณไปลงทุนตอนนั้น
โอ้ ฮะ
อย่างที่บอกครับ ต้นทุนพวกนี้ไม่มีคำว่าถูกที่สุด
โอ
วันนี้คุณเส้นอถูกที่สุดแน่นอนครับ
พรุ่งนี้มาอีก
คู่แข่ง
ครับ
คู่แข่งเห็นละ
อ่าฮะ
เขาก็ต้องไปหาซอสหรือวิธีการที่ทำให้เขาต้องทุนถูกกว่าคุณเพราะเขาอยากได้ออเดอร์
ครับ จริงอื
เนี่ยครับ นี่คือปัญหาที่
มอืมฮึ
สำหรับเราเรามองว่าเราพัฒนาสินค้าที่มีคุณภาพที่ดีที่สุด
อืม ครับ
ราคาที่ทุกคนจับต้องได้
อ่าฮะอืม
ให้เขารู้สึกถึงประโยชน์และมูลค่าที่เขายอมจ่ายไปแล้วเขาคุ้มค่ากับมันดีกว่าครับ
ครับ
นี่คือ สโลแกนของแบรนด์เรา
เพราะฉะนั้นคุณป๊อปเข้ามาดูแลจนถึงขณะนี้เนี่ยเป็นระยะเวลานานแล้วยัง
ครับ ครับ ก็เกือบ แปด ปีแล้วครับ กลับมา
อ่าฮะ
อ่า ก็มาอยู่ทางแผนก
อืม
การผลิตก่อน
ครับ
คือคุณพ่อก็จะเน้นเรื่องให้เราต้องรู้จักตัวเองก่อน
เครื่องจักรเออ
รู้จักเครื่องจักร รู้จักสินค้าเราดีก่อน
อ่าฮะ
อาวุธที่เราจะเอาไปขายอ่ะ เราต้องรู้จักดีก่อน
ใช่อ่าฮะ
ฟังก์ชันยังไง
อ่าฮะ
ต้นทุนทุกอย่าง
อืม
นะครับ หลังจากนั้นก็ไปอยู่ประกบกับทางทีมเซลล์
ทีมเซลล์ ต้องขายให้เป็น
สิ่งสำสิ่งสำคัญเลยคือการตาม พนักงานขายไปเจอลูกค้า
โอ
อย่างที่เมื่อกี้เกริ่นเอาไว้ครับความคิดเห็นน่ะสำคัญ
้ อ่าฮะ ครับ
ทำไมตัวนี้ลูกค้าซื้อ
อืม
สิ่งหนึ่งคือเราต้องควรรู้คือทำไมเขาถึงไม่ซื้อเรา
เออรู้อันนั้นดีกว่านะคือทำไมเขาไม่ซื้อมากกว่า
ทำไมเขาไม่ซื้อนี่เพื่อจะมาพัฒนาสินค้า
อ่า ครับ
ต่อว่าเราจะพัฒนาไงให้ตอบโจทย์เขา
ครับอืม
ทำไมเขาถึงไม่ซื้อ
อ๋อฮะ เนี่ยนะฮะถ้าผมเป็น Gen สองรับช่วงต่อเนี่ยผมก็คงต้องมาถามว่าเอ๊ะตกลงผมจะคุยกับพ่อแม่ผมยังไงนะฮะเนี่ยอยากถามคุณป๊อปครับมีวิธียังไงหรือคิดว่าอะไรเป็นแนวทางที่บอกว่าเราจะรับช่วงธุรกิจเนี่ยเราต้องพิสูจน์อะไรให้เห็นก่อนครับ
ครับ ครับ แน่นอนก็คือต้องแสดง ให้เขาเห็นถึงความตั้งใจ
ครับ
ความตั้งใจของเราในการที่จะเปลี่ยนหรือการจะพัฒนาอะไร
อืม อ่าฮะ
เราต้องให้เขารู้ถึงข้อมูล หนึ่งเลยก็คือพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป
ครับ
ความต้องการของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปตาม แต่ละยุค
ครับ
นะครับ การเปลี่ยนแนวทางนี้
อือฮึ
อันไหนคือข้อดีข้อเสีย
อ่าอ่า
ข้อเสียเยอะกว่า
ครับ
เราก็ไม่ต้องเสนอ เพราะเรารู้แล้วว่ามันข้อเสียมันเยอะกว่า
โอ้
มันทำไปมันก็มีแต่ปัญหา
ไม่รอด
ไม่รอด
อืม
สองก็คือ พอเราเปลี่ยน อ่า mindset ตัวนี้ครับ ในการสร้างความมั่นใจ
อ่าฮะ
เราก็มาจากการไปเข้าร่วมโครงการต่างๆ
ครับ อือฮึ
โครงการของทางภาครัฐเนี่ยแหละครับซึ่งจะมีที่ปรึกษา
ครับอืม อืม
ซึ่งส่วนนี้ครับ ผมว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญ
อ่าฮะ
กับ เอส เอ็ม อี รุ่นใหม่ๆในการที่
ครับ
เราสามารถไว้ใจ
อ๋อ
สามารถการแชร์ริ่งข้อมูลต่างๆได้
ครับ
ซึ่งทางที่ปรึกษาพวกนี้เขาก็จะให้คำแนะนำ
อ่าฮะ
ที่เป็นทางวิชาการ
อืม
เราก็เอาคำแนะนำพวกนี้ครับมาปรับเปลี่ยน
อ่าฮะ อืม
เราต้องรู้อย่างที่บอก pain point ของเราคือเราต้องรู้ก่อนว่าเราคือใคร เราขายอะไร
อ่า อ่าฮะ
จุดเด่นเราคืออะไร
ครับ
จุดด้อยเราคืออะไร พอเรารู้พวกนี้นะครับ
อืม อืม
การที่เราจะพัฒนาอะไรขึ้นมาสินค้าอย่างที่ผมบอกว่าผมจะเอามาจากคอมเมนต์ของลูกค้าเป็นหลัก
อ่า ฮะ ครับอืม
ยิ่งการโดนปฏิเสธยิ่งสำคัญ
อืม อืม
เราก็จะจดมาเป็นข้อมูล
อืมฮึ
การเก็บข้อมูลเนี่ยสำคัญในการที่จะเสนอให้ทางคุณพ่อรับรู้
ครับ อ่า
ทำไมสินค้าประเภทนี้ถึงขายดี
อืม
อย่างเก้าอี้เราขายได้อยู่แล้ว ทำให้เราขยาย เอส เค ยู เพิ่มจนตอนนี้เก้าอี้พลาสติกเรามี
เออ
เอส เค ยู มากที่สุดในตลาด
โอ้
นะครับ
ฮะฮะ
ทำไมเราต้องพัฒนาแต่สินค้านี้
อ่าฮะ
ทำไมเราไม่พัฒนาพัฒนาสินค้าประเภทอื่นที่มันขายไม่ดี
ครับอืมฮึ
ถูกไหมครับ
อืมฮึ
พอเราได้ feedback จากลูกค้า เราเริ่มเก็บเป็น database ใช้เทคโนโลยีมา
ครับ
ทำให้เขารู้ว่า อ๋อ มันมีข้อมูลอย่างนี้นะ
อืมฮึ
อย่าให้เขาบอกว่าขายไม่ได้เพราะราคาแพงอย่างเดียว
โอ
มันแน่นอนอยู่แล้วราคาแพง
้
แต่เขา ต้องรู้ว่า
อ๋อ
ถ้านอกจากราคาแพงที่ลูกค้าปฏิเสธ
ครับ
สิ่งมีสิ่งอื่นอีกไหมที่ ลูกค้าปฏิเสธมา
อ่า
เราเก็บรวบรวมข้อมูลนี้
ครับ
ก็คือเป็นข้อมูลที่เราสามารถใช้ในการ
อืม
present ให้คุณพ่อมั่นใจว่าถ้าจะพัฒนาสินค้าใหม่
อ่าฮะ ครับ
ประเภทหนึ่งขึ้นมา
อืม
ข้อมูลเหล่านี้ เราสามารถเอามาใช้เพื่อให้เกิดศักยภาพให้ดีที่สุดได้
ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นหลักการก็คือนำเสนอข้อมูลให้ครบทุกด้าน
ใช่ครับ
ชี้เห็นให้เกิดความมั่นใจ
ครับผม
แล้วก็เชื่อมือว่าเราทำได้และอนาคตมันมี
ใช่ ใช่ครับ
เราถึงจะรับช่วงต่อธุรกิจตรงนี้ได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเอาถามตรงๆไหม
ครับ ครับ
คุณพ่อบอกไหมให้เวลาเท่านี้แหละพิสูจน์ให้เห็นเนี่ยเขาพูดอย่างนี้ไหม
ผมจะขอเอง
โอ้เหรอ
ผมจะมีไทม์ไลน์ของผมว่า
อ่ะ
ปีแรกผมทำอะไร
อืม
ออกบูธที่ไหน
อ่า
เข้าโครงการไหน
อ๋อ
นะครับ ปีที่สองหลังจากเราได้ที่ปรึกษาเราได้ข้อมูลที่ดี เราจะทำอะไร
ครับ อ่าฮะ
ปีที่สามอย่างเงี้ยครับ
อืม โอ
ก็จะมองมองมองเป็นเทอมครับ
้ เออฮะอ่าฮะ
ระยะสั้น สามปี
ครับ
คือการทำ
อืม
brand awareness
อืม
การสื่อ
ฮะ
ออกสื่อเพื่อให้ลูกค้าเริ่ม
อืม
เห็นละ
ครับ
ว่าเรามีแบรนด์เล็กๆ น้องใหม่แบรนด์หนึ่ง
อ่า อ่าฮะ
คือ Bioplustiq เนี่ยพลาสติกรักโลกขึ้นมา
อ๋อ ครับ
ช่วง สาม ปีแรกก็อยากให้คน
อืม
ซึมซับก่อนว่ามีมีแบรนด์นี้เกิดขึ้นแล้วนะ
ในตลาดนะอย่างเงี้ยอ่าครับอืม
ใช่ แล้ว อีก สอง ปีก็คือ ห้า ปีเนี่ย
ครับ
หลังจากปีที่ สาม คือปีที่ สี่ เราจะเริ่มเน้นการตลาด
ครับอืม
การทำคอนเทนต์
อืม
อย่างที่คุณบัญชารู้ว่าการค้าขายสมัยนี้
ครับ อ่าฮะ
มันไม่ใช่เหมือน direct sale ละ
ใช่
ไม่เหมือนการเดินเข้าไปขาย
อ่าฮะ
เดี๋ยวนี้ออนไลน์สำคัญ
ครับอืม
แล้วออนไลน์คืออะไรที่สำคัญที่สุดคือคอนเทนต์ของมัน
อืม
คนอ่านแล้วอยากซื้อ
เออ
storytelling คุณต้อง
มี
มีแต่ไม่ได้เป็น
อ่า
old school ที่แบบ
อ๋อ
โอ้โหคุณอะไร คุณต้องมี keyword ที่เขาเรียกเด็กรุ่นใหม่
ใช่
เป็นมีมเป็นมีมประโยคอ่าประโยคเด็ดๆ
มีมมีมอ่า
อย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ ครับเรียกประโยคฮุกอ่า
ซึ่ง ใช่
อืม
ทำให้การเรียกติดปาก
ครับอืม
เนี่ย
อ่า
ความความฝันเนี่ยคืออยากแบบ สักวันหนึ่ง
อ่า
ลูกค้าจะซื้อสินค้าพลาสติก แล้วพูดคำว่าอยากได้แบรนด์สหชัย
โอ้
อย่างเงี้ยมันจะเป็นความภาคภูมิใจของเราว่าอุ้ยเรา
ครับ อืม
สามารถทำให้เกิดแบรนด์ loyalty ได้
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ท้าทาย
อ่าฮะ
กับตัวเอง
ครับ
นะครับ